สวยสวยหรูหรูเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ กับตัว Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะ ปี สองพันสิบเก้า รถมือเดียวนะคะ รถผู้บริหารปลดประจำการมานะคะ ลูกค้าสภาพสวยมาก ออปชันเนี่ยได้มาล้นๆเลยนะคะ เลขไมล์อยู่แค่ เก้าหมื่นสองพัน โล ประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ คันนี้มีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ออปชันเนี่ยให้มาครบจัดหนักจัดเต็มเลยสวยหรูเลยนะคะ ลูกค้าใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ด้านหลังนะคะเขามีแผงควบคุมในส่วนของเบาะให้ด้วยนะคะ มีม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วออปชั่นล้นๆเลยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้ารับชมให้จบคลิปนะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถสวยๆ สไตล์ผู้บริหารมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ เพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลย รีบมารีวิวได้ชมกันก่อนเลยนะคะ เป็นตัว Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่ เก้าหมื่น กว่าโลลูกค้าค่ะ ออปชั่นได้มาล้นๆเลย มีหลังคาซันรูฟมาด้วยนะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเงินเดือน สามหมื่น ขึ้นเนี่ยเป็นเจ้าของรถสวยๆหรูๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ตัว warranty แบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้ายังมีเหลืออยู่นะคะ สภาพสวยๆเลยประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดติดต่อหาณัฐด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ ได้ป้ายนี้เลย เก้ากไก่นเนน หกสี่สามสี่ กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้าดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะคะ เป็นสีออกเทาๆนะ ลูกค้าสวยงามมากนะคะพรีเมียมคาร์เลยลูกค้าขาใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวมีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามาให้ สอง จุดนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ สภาพสวยๆนะคะ รอบคันอาจจะมีรอบรอยเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆ นัดมารีวิวได้ชมกันก่อนนะ แต่ชนหนักเข้าโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนการันตีให้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถนี้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ ตัวล้อนะให้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางยางนะคะ เป็นยางปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเป็นยางขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าขาใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะ คันนี้ได้กระจกเดิมทุกบาน กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ มีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็มีระบบ บี เอส เอ็ม นะคะ ระบบเตือนมุมอับสายตาตรงกระจกมองข้างมาให้ด้วย เรื่องออปชั่นความปลอดภัยของรถนะคะ จัดหนักจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้เป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆหรูๆเลยลูกค้าขาออปชั่นจัดเต็มนะ เป็นรถอ่าน้ำมันบวกกับไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ สอง ระบบประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านใน เป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้สี่บานนะคะ มี memory set ของเบาะคนขับให้ด้วยนะคะ ตัวเบาะคนขับเนี่ยสามารถตั้งค่า ปรับระดับคนขับที่ หนึ่ง คนขับที่ สอง ได้อีกด้วยนะคะ เรื่องระบบความปลอดภัยมีมาให้ล้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ มีระบบเตือนกันชน ระบบกันลื่นไถลระบบกันออกนอกเลน มีมาให้ครบเลยนะ เรื่องระบบความปลอดภัยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ จัดหนักจัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ เรามาสตาร์ทรถดูข้อมูล ดูเลขไมล์ดูออปชันต่างๆกันดีกว่านะ เวลากดปุ่มสตาร์ทนะคะ ลูกค้านี่พวงมาลัยเขาปรับลงให้อัตโนมัติเลยนะคะ มี Cruise Control Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แท็กนัดหมายศูนย์โตโยต้ามีอยู่ด้านในนะคะ ลูกค้านี่ไมล์เก้าหมื่นสองพันโลนะ นัดหมายรอบถัดไปอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน โลนะคะ เช็ครอบ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะ ลูกค้าเช็ครอบใหญ่นะคะ ใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มเป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะคะปลดประจำการมานะ ใครได้ไปคุ้มแน่นอน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณล้านแปดล้านล้านเจ็ดล้านแปดนะ ลูกค้าคุ้มแน่นอนนะคะ นี่ได้จอ Android ด้วยนะคะ Air Auto ออปชั่นล้นๆเลยรองรับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้องถอยก็มีมาให้ครบเลยนะนี่ ออปชั่นจัดเต็มลูกค้าขา แล้วก็ อ่าตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใช้โหมด Econ Econ ได้ Normal Mode ได้นะคะอ่ะลิ้นพันและใช้โหมด Econ ได้นะคะ Normal ได้แล้วก็สปอร์ตก็ใช้ได้นะคะ โหมด อี วี ก็ได้นะ มีเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะเขามีพัดลมตรงเบาะคู่หน้าให้ด้วยนะคะ สามารถตั้งปรับระดับพัดลมตรงเบาะคนขับได้เลยนะคะ แล้วก็เบาะผู้นั่งข้างๆเนี่ยได้นะ ออปชั่นครบเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะ หลังคาซันรูฟมีมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ออปชั่นล้นๆสภาพสวยๆเลยนะ ระดับผู้บริหารใช้งานนะคะ คันนี้หัวน็อตซอกประตูสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ลูกค้ารีบมารีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังบอดี้กว้างนั่งสบายมีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ผู้นั่งตำแหน่งหลังเนี่ยสามารถนะคะ ปรับเบาะได้ด้วยนะคะเขามีหน้าจอด้านหลังมาให้นะลูกค้านี่เปิดใช้งานได้เลยนะคะเบาะสามารถปรับนะคะปรับอ่าเขาเรียกว่าปรับลมเบาะเนาะปรับเอนเบาะได้เลยนะคะนี่นัดลองกดให้ดูนะปรับเอนเบาะได้นะคะแล้วก็มีพัดลมให้อ่าพัดลมด้านหลังเนี่ยไม่มีแต่ว่าเบาะปรับได้นะคะแล้วก็สามารถควบคุมในส่วนของอุณหภูมิแอร์เครื่องเล่นเสียงได้เลยนะคะม่านไฟฟ้าก็สามารถควบคุมได้เองนะอ่านี่เขาจะมีนะคะม่านไฟฟ้าด้านหลัง คือแบบออปชั่นครบเลยนะคะนี่ สภาพสวยๆเลยนะระดับผู้บริหารใช้งานนะคะสามารถควบคุมได้เองเลยนะเครื่องเล่นเสียงตัวเบาะก็ปรับได้นะคะ แอร์อืออะไรคือได้หมดเลยนะที่วางแก้วน้ำก็มีมาให้สวยๆหรูๆเลยนะคะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะลูกค้าหลังคาซันรูฟก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย รายได้ประมาณหมื่นหนึ่งอ่าสามหมื่นสามหมื่นขึ้นไปเนี่ยเป็นเจ้าของรถสวยๆหรูๆแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะอยู่ที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผ่อนได้สูงสุดเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะคะต่างจังหวัดก็ออกได้เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยลูกค้าขาใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะสวยหรูสไตล์ผู้บริหารเลยนะคะมีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้สี่ตำแหน่งนะคะกล้องถอยก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะเป็นตัว Camry Hybrid นะคะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านหลังของรถกันต่อนะคะลูกค้าไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี ดีไซน์มาสวยงามไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะบอดี้ด้านหลังนะคะเปิดห้องเก็บสัมภาระดูกัน บอดี้กว้างๆเลยบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะลูกค้าตัวคานด้านในคานตรงๆเลยไม่มีคดไม่มีงอนะคะเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะหรือว่าบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะใครสนใจนะคะอยากได้รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดนะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้บริหารนะคะบุคคลทั่วไปก็สามารถขับได้เนาะเพราะว่าราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าราคาหายมาเยอะเลยนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสภาพสวยๆเลยรอบคันไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะคะลูกค้ามีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่นะคะอันนี้ก็คือมารีวิวรถสภาพที่เข้ามาใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะเพราะว่าคันนี้เพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆเลยนะคะลูกค้า Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะแผ่นเพจของรถนะคะมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนลูกค้าเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะเป็นรถปี สิบเก้า ปลายปีด้วยนะคะสติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะหัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยบอดี้ภายใน ถือว่าสวยนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยถลอกหรือว่าร่องรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะนี่สภาพสวยมากนะลูกค้าได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโครงสร้างเดิมๆนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะนี่ นี่นะคะ รถหน่วยงานนะคันนี้มือเดียวอ่ารถหน่วยงานมือเดียวนะคะ สภาพสวยมากนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน warranty แบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้าก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัทโดยตรงได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถนะคะ ใช้งานได้ สอง ระบบเลยทั้งน้ำมันแล้วก็ระบบไฟฟ้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลย ลูกค้าขาไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดครบทุกตำแหน่งหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคัน เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ ตัวคานเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยคดรอยงอ หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อแน่นอนนะคะ มีชุดโช้คช่วยผ่อนแรง ในการเปิดปิดฝากระโปรงคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย หัวน็อตฝากระโปรงก็เช่นกันนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดครบทุกตำแหน่งนะคะ ลูกค้ารูน็อตกลมๆนะคะ เม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนโครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะ ไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้ารถสวยนะ premium car เลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการระดับผู้บริหารใช้งานนะคะ ออปชั่นให้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ลูกค้าแถมไมล์เนี่ยไม่ได้สูงมากเลยนะ ไมล์อยู่ เก้าหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเอง ประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ผ่อนได้สูงสุดเนี่ย เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ลูกค้ากระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองก็มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ warranty แบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้าก็ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ